โอ้ยนี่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 ครับผมวิ่งถือสองหลังติดเลย นึกว่าไปเห็นหนูครับนี่ สองหลังติดเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ วาอยู่ว่าคืออันลันอยู่คือว่าเห็นหนูวะ นี่ครับ ยืนคู่กันโอ้ยอันนี้ดึงออกบ่ได้ เดี๋ยว นี่ครับผม สองหลัง <laughs> สองตัวติดกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีถอนขนขาหนูครับวิธีลกขนขา สไตล์อีสานเฮาต้อง ปั้นเขาคำไม่ใหญ่ครับ จำ นี่ครับผม <laughs> คำไม่ใหญ่ครับมามากินน้ำกันครับ ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาแก้มือไม้จากคลิปก่อนครับ <laughs> หนูพานบ่วงเป็นซิปครับผมผมใส่บ่วงประมาณเศร้าหลังนี่มั้ง พานบ่วงเป็นซิปครับบ่ได้หนูตัวเลยฟาดยังงงครับผมมีไปถือกันกับตัวหนึงหนูตัวขาวหนูตัวขาวตัวนี้น้อยโอ้เท่าสองนิ้วเลยครับ นี่ครับมื้อนี้เอามาแก้มือเดี๋ยวมาเบิ่งไม้ครับ โหนี่ยังไง มาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งครับหูมัน ผมใส่กาวา มันที่ออกมาพี่แหละแต่ว่าหางใส่กาขาลงครับขาลงมันต้องลงมาหนีแน่นอนเพื่อที่จะมาเข่าหู้ครับก็เลยใส่ดักไว้หันครับ ครับพี่น้องผมใส่บ่วงเสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้เบิดครับผม บ่วงเหลืออยู่สิบกว่าหลัง เอามาใส่กะใส่เติมปลายาโหกนี่แน่ แล้วก็ใส่ข้างหน้าเป็นแปลนนี่น้ำแน่ครับ หนูนี่ส่วนมากก็หนูหน่อยครับผม <laughs> ทำใจเดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งครับว่ามือเสาสิหมานบ่สิแก้มือได้บ่คลิปนี้คันเห็นคลิปลงก็แสดงว่าครับผมมีโต <laughs> คันบ่เห็นคลิปเลยก็แสดงว่าเหี่ยวครับผมมีแต่หนูหน่อยครับกด ไปครับผมกลับบ้านทำมาลุ้นกันเบิ่งมือเศร้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเศร้าๆครับ <laughs> พามา เบิ่งบ่วงครับผมมายามบ่วงเดี๋ยวมื้อนี้ซี่ซี่บ่เก็บครับผมใส่ไว้ที่เก่า <laughs> นี่หลังแรกหลังนี้พลาดเลยครับมาเมื่อวานนี่ มาเมื่อนี้ก็พลาดนี่ครับ โอ้ นี่ครับ หลังนี้ใส่ไว้นี่แต่ห้อยตีนมึงแล้ว ตีนหนูหน่อยครับ นี่ห้อยนี้น้อยหนึ่ง นะที่เป็นหนูรองขาวหน่อยครับ นี่ครับ ห้อยเหยียบบ่วงขนาดบ่วงผมเห็ดหน่อยเด้ นี่ครับ เมื่อย่ำเหยียบบ่วงไปได้ พลาดอีกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้นี่อีกเลยคือเก่าครับ <laughs> นี่ครับผมเจอแล้วต้นต่อตำบ่วง แถมดินไปดินมาหัด กับอันนี้ตายแล้ว <laughs> หัดกับหัดกับต่อไม่ตายเส้นครับ โอ้ยนี่ครับผมใส่นี่ อ๋อเป็นหนูพุกด้วยครับ นี่ครับ เป็นหนูพุกด้วย เดี๋ยวออกไม่ไปครับ โอ้โหมาหัดกับต้นนี้มันเลยตายครับ ต้นนี้มันแข็ง โอ้เป็นหนูพุกหน่อยเอ้าโอ้ยก็ดึงยางขาดซ้ำ มันคือเหนียนแต่ต้นนั้นนี่โอ้ก็ย้อนแม่หนูมันตายไหม อึ๊บ อึ๊บ หน่อยครับผม ครับ ตัวนี้น้อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับผมสงสัยส้มนี่ครับผมมาผ่านบ่วง นี่ครับ เป็นลูกมันครับ อันนี้มันอันมันตายครับมันอันไปหัดกับอัน ต้นอันนี้ตายเรียบร้อยครับโอ้สงสัยดีครับผมที่มาผ่านบ่วงแต่บ่ถือเดือนนี่มันหน่อยแห้งครับ เอาเดี๋ยวมามาแล้วหนึ่งแต้มเดี๋ยวยามไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ได้หนูพุกอยู่นี่นะครับ วันนี้ใกล้ๆกันครับผมอันนี้หนูท้องขาวครับพี่น้อง นี่หนึ่งแต้มครับผมเลี้ยงกันตายกันครับผม โอ้ยอันนี้จนแข็งครับถึงตั้งแต่ตอนไหนวะนี่ครับหำโป่ง ตายย้อนว่าคุณครับมันดิ่นมากแต่โอ้ผมใส่ยุงเทิง ถึงแล้วดิ่นลงมาพันกับก่อนี่ครับผมเนาะตายครับผมแต้มสองครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บกันครับตัวนี้ โอ้ยหลังนี้ลั่นอีกครับผม โอ้ยอันนี้ก็ที่เป็นหนูหน่อยอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ ลั่นแต่บ่ถือครับเดี๋ยวขอจัดการแก้ไม้กันครับ หลังนี้ก็ลั่นอีกแล้วครับผมแต่บ่ถือเด้โอ้ย หนูหน่อยซุ่มนี่เลยครับมาผ่านบ่วงมึง หัดบ่วงจนเหลือนิดเดียวครับ <laughs> พอได้ก้อยลมเลยครับก็ยังบ่ถืออยู่โอ้ย มาเบื้องหลังที่ผมใส่ให้เบื้องมือว่านนี่ครับ นี่ครับ ผมคิดว่าปากทางมันต้องลงมาหนีแน่นอน ต่ำบ่วงอีหลีครับผม โอ้ย นี่ครับ ต่ำบ่วงอีหลีแต่ว่าบ่ถือครับ โอ้ยเสียดายครับหลังนี้ อยู่ตรงนี้ลักบ่วงบ่เห็นครับนี่ครับ ไม้ที่ผมมัดไว้นี่ แล้วก็ทางนี่ครับ หมองที่ผมใส่นี่ ทางมันเปลี่ยนนี่ครับ ลักบ่วงบ่เห็นไหมแล้วก็บ่มีห้อย เดี๋ยวเบิ่งคือบ่มีห้อยโอ้มีห้อยกัดหญ้าอยู่ครับนี่ นี่มีห้อยกัดหญ้า อะ มันสิลากบ่วงไปได้บ่วะ เออนี่ครับนี่มีห้อยกัดหญ้าพร้อมเลย ไม่มีคนมาเอาวะ ลักบ่วงก็ยาวอยู่เด้มันเป็นสายยางยืดมันบ่น่าที่จะ นะครับ ถึกหนูแท้ๆครับหลังนี่ ห้อยกัดหญ้ามุนอีหลีเลย นี่ห้อยกัดหญ้าห้อยมันกัดหญ้าไว้นี่ครับ แต่ว่าลักบ่วงบ่เห็น มันบ่น่าป้าหกกว่านี้บ่น่าที่ลากไปได้นะ เพราะมันเป็นยางยืดครับ จังไดมันก็ต้องพันนี่ นอกจากว่าสิมีคนมาเห็นแล้วเอาไปครับ โอ้เซ็งเถอะวะ หลังจากที่ลักบ่วงหายครับ ก็เบื้องหลังนี่ครับหลังนี้เห็นหลักเลยครับ นี่ครับ หลักนี่สายยางไปใช่วะ โอ้ดีครับพี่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  ไอ้ยังนี่ท้องขาว นี่ครับผม ก็จอยพี่เอานี่ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับผมตัวนี้เป็นท้องขาวครับ ตรงนี้แล้วครับนี่มาถือบ่วงนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวขอตัวจัดการมันกันครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มอันนี้หนูยังวะ หนูท้องขาวปะวะ ตายไป โอ้กำลังที่ตายครับ อันนี้หนูท้องขาวครับผมเอาเดี๋ยวเขาจัดการมันครับ หลังนี้บ่วงดีดครับผม บ่วงหัด เหลือนิดเดียวบ่อยู่ <laughs> หนูน้อยแน่นอนครับ เบิ่งครับพี่น้องผม นี่ครับผม กดกุจูเลยครับ กดกุจูเลยหนูท้องขาวหนูตรงนี้ครับผมต่ำบ่วง นี่ครับ เบิ่งครับ มีอีกหลังหนึ่ง เอาหลังนี้คือพอเห็นหนู โอ้หลังนี้พอเห็นหนูครับ ไปได้ยังไงวะโอ้ยนี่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 ครับผมนี่เองถือสองหลังติดเลย นึกว่าพอเห็นหนูครับนี่ สองหลังติดเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ วาอยู่วะคืออันลันอยู่คือพอเห็นหนูวะ นี่ครับ ยื้อคู่กันสวยอันนี้ดึงออกบ่ได้ เดี๋ยว นี่ครับผม สองหลัง <laughs> สองตัวติดกันเลยครับเอาเดี๋ยวขอจัดการมั้งครับ ครับพี่น้องผมสองตัวที่ถือเลี้ยงกันนี่น่าที่เป็นผัวเมียครับ ไอ้นี่ครับ ตัวนี้มีท้อง เดี๋ยวเบื้องนี้นมตุ่มครับผม ตัวแม่ตัวนี้นมตุ่มอันนี้ตัวผู้ครับเดี๋ยวผมที่เอาตัวผู้ ตัวแม่นี่เดี๋ยวผมที่ปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูก ขันโมแมนหนูแม่ม่านก็คาดว่านาที่ แม่ลูกอ่อนครับผม ตัวนี้ก็เลยคาดว่าเดี๋ยวผมที่ปล่อยครับ ส่วนตัวผู้นี่ให้เอากลับบ้านไปกินครับผมเพราะว่ามื้อนี้นี่ จากตัววะสามตัวสี่ตัวสี่ตัวห้าตัวเพราะได้จัดเมนูอยู่ครับ ตัวนี้เป็นหนูนมตุ่มครับผมผมก็เลยที่ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวขอจัดการปลดก่อนครับ ครับพี่น้องผม บอแม่ม่านกับแม่ลูกอ่อนแน่นอนครับนมตุ่มครับผมตัวนี้ที่ปล่อยครับเดี๋ยวเอาแต่ตัวผู้ครับผม นี่ครับปล่อยเขาหู้คือเก่า ฮะให้มันไปเลี้ยงลูกครับผมไปกลับบ้านเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ ครับพี่น้องผมยามบ่วงเสร็จเรียบร้อยครับแต่ว่าบกูครับผมเสียดายบ่วงหายไปล้างหนึงครับ เพราะว่ามันบ่น่าจะหนีไปได้ครับนี่ครับผลงาน ที่เอามานี่น่าจะประมาณหาครับผม ปล่อยไปตัวหนึ่งอู้มาดูสุดครับมึงนี่แต่ว่ามีแต่หนูตรงขากับหนูหน่อยครับบ่มีหนูใหญ่ซุ่มนี่แหละครับมาผ่านบ่วงนี่ผ่านบ่วงดีๆแต่บ่ยอมถือครับผม ไปครับผมกลับบ้าน <laughs> เอาไปจัดเมนูกันดีกว่าครับผมมื้อนี้ถือว่าหมานครับ ผลงานหาแต้มครับอันนี้หนูลงขาวเลยครับนี่ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าหนูพุกอีกครับผมเบิ่งครับ <laughs> มาเฝ้า นี่ชิโร่ไปเลย เดี๋ยวลกขนทำการจัดเมนูครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีถอนขนขาหนูครับ วิธีลกขนขาหนูมีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาครับผม ลกขนขาให้เบิ่งแนวว่าซั่นเด้นี่ครับเอามือจุ่มขี้เถ้า จุ่มขี้เถ้าจักหน่อยครับบ่บ่ต้องเอาขี้เถ้าทาตรงนี้นะครับเอามือจุ่มขี้เถ้าจักหน่อยพอ แล้วก็ย่ำย่ำหยิบนี่หยิบหน่อยๆครับจะหยิบหลาย คันหยิบหลายมันจะไปถึกหนัง มันจะไปถึกหนังแล้วก็ เฮ็ดให้หนังหลอกครับนี่ครับหยิบหน่อยๆพอ ก็ออก พอขี้เถ้าในมือเบิดแล้วก็มาจุ่มใหม่ นี่ครับ หยิบหน่อยๆคัน คันหยิบหลายนี่มันสิ หลุดออกครับหนังมันสิหลุดออก หยิบหน่อยๆพอ ตรงนี้เป็นขนบัวครับเลยบ่อยากออก ตรงที่เป็นขนบัวนี่เขาก็ล่นไฟเอาครับ นี่เห็นบ่ครับนี่มันเป็นขนบัวน้อยๆซุ่มซุ่มนี้ก็ลกออกได้ ลกบ่ยากครับว่าแต่เฮาหยิบหน่อยๆคันหยิบหลายนี่มันจะ หนังจะหลุดออกทันทีเลย นี่ครับผม แค่นี้ก็ออกแล้วครับ ส่วนนี้เราก็เอาไปร่นไฟเอาก็ได้หรือว่าจะค่อยๆหยิบจริงๆมันค่อยๆหยิบเอามันก็ได้อยู่ครับ นี่เด้อครับ ตรงนี้มันเป็นขนบัว ค่อยๆค่อยๆหยิบเอาก็ได้ ว่าแต่ว่าแต่บ่ฟ้าวครับ คันฟ้าวนี่มันสิ มันสิหลุดออกหมดเลยครับหนังหนังมันสิหลุดออกหมดเลย นี่ครับ ขนบัวมันก็ออกได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้มันจะสาครับผมก็เลยจะเอาไว้ร่นออก ลกขนเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาร่นครับ สองตัวน้อยๆนี้ลกบ่ไหวครับเดี๋ยวผมสิร่นร่นทั้งตัวแล้วก็ขูดๆค่อยๆขูดๆเอาครับอันนี้ตัวใหญ่เนี่ยก็เลยลกขนเอาครับ วิธีลกขนกะนี่ครับวิธีร่นกะร่นแบบนี้ เก็บให้ขนให้ขนบัวมันใหม่แล้วเราก็ขูดๆครับผม นี่ นี่ครับ มองนี่ผมไม่ได้ลกเลยเด้ นี่แค่เอาถือไฟเราก็ขูดขูดขูดออกเลยก็ขนมันก็หลุดออกแล้วครับ จุ่มไหม ร่นไม้แล้วก็เอามาขูดอีกทีหนึ่งครับ นี่ รุดออกมาเลยครับ แค่นี้ก็โอเคละนะขอร่นตอนครับ สองตัวน้อย เผาขนออกเบิดครับ สิได้หลอกหนังที่เก่า เดี๋ยวสองตัวน้อยสิหลอกหนังครับ ส่วนซุปนี้นี่เดี๋ยวจะคั่วครับเดี๋ยวขอตัวหลอกหนังตัวนี้ออกกันครับ ครับพี่น้องผม ผลงานเมื่อเช้าถือว่าหมานครับผม ได้หนูหกตัวครับปล่อยไปตัวหนึ่ง เอากลับมาบ้านหาตัวครับตัวนี้เป็นหนูพุกครับหนูพุกหน่อย เดี๋ยวผมสิลองจัดเมนูครับมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิลองลาบเบิ่งครับ ก็เลย ลาบลาบแค่ตัวเดียวครับบ่กล้าลาบหลาย <laughs> บ่เคยผมบ่เคยกินลาบบักเทียครับก็เลยเอาเดี๋ยวสิลองลาบเบิ่งเอาเอาหนูพุกมาลาบครับส่วนหนูตรงขาวเดี๋ยวถ้าเก็บไว้ออมครับผม ไอ้หนูน้อยนี่มันกระดูกมันอ่อนๆครับผมน่าจะซับใส่ ซับกระดูกใส่เบิดทั้งตัวได้เลยครับ เอาจังไดเดี๋ยวขอตัวจัดการซับหนูให้มันแหลกกันก่อนครับ จัดเมนูลาบครับมื้อนี้ เอามาขัวครับผม ตอนที่ขัวเขากะ จัด เจียวกระเทียมให้หอมๆครับตามด้วยนี่เนื้อหนูที่เขาฟักเสร็จเรียบร้อยจ้า ล้วนจนหนูสุกแล้วเขากะปรุงเพื่อที่จะเอาไปปรุงครับผมเอามาปรุงครับบัดนี้ ใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยพริกผง น้ำปลานิดหน่อย หอมหอมนี่เป็นหอมร่วมเลยครับ พริกแดงเพิ่มความเผ็ดร้อนครับผม แล้วก็คน ใส่บักนาวน้ำจักน้อยนึงครับอย่าใส่หลายเลยครับใส่นิดเดียวพอ ครับพี่น้องผม กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผมมื้อนี้จัดเมนูลาบหนูต้องบอกก่อนนะครับว่า ลาบนี่ผมผมก็บ่เคยลาบเทื่อนี่ก็เป็นเทื่อแรกครับผมที่จัดลาบหนูครับกินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวแต่ว่า คือเก่าครับผม น้ำรองคอบ่มี <laughs> ช่วงนี้ของดงดน้ำรองคอกันครับผม กินน้ำเปล่าไปก่อนครับ <laughs> พ่อนบ่ติดคอครับผมมาครับมา กินข้าวครับ ลาบหนูน้ำกันครับผม นะครับ อืม ถือว่า ผ่านครับผมเมนูลาบหนู เดี๋ยวเราสิลองห่อ ห่อผักอีเลือดเบิ่งครับ เป็นยังไงนี่เอาเอาลาบหนูห่อผักอีเลือดครับ ปาบเข้าไป ตักพริกแดงๆใส่ อืม ห่อกับผักอีเลือดนี้ บ่เข้าท่าปานใดครับ <laughs> มันออกไปคือเมียงช่วงนี้ กิน กับแกล้มบ่ได้ ก็เลยเอาจัดเมนูกับข้าวได้จักหน่อยครับผม มาครับมา มาครับมากินข้าวเที่ยงนำกันครับ วันนี้มาลองห่อพลูคาวครับอันนี้พลูคาวด้วยครับ บ่แม่นใบผักอีเลือดเดี๋ยวเรามาห่อ พลูคาวกันครับ ลาบหนู เป็นจังใด เป็นจังใด ข้าวกับ ลาบหนูไปนำกันได้ครับ <laughs> แต่ว่าผักอีเลือดนี้ มันเหมาะกับไปห่อเมี่ยงกว่า กว่าเอามาห่อลาบหนูแบบนี้ครับ เอาอีกคำครับผม พลูคาว อ่ามาครับมา สไตล์อีสานเฮาต้อง ปั้นเขาคำไม่ใหญ่ครับจำ นี่ครับผม <laughs> คำไม่ใหญ่ครับมามากินนำกันครับ ใครที่ยังบ่ทันได้ลองเมนู ลาบหนู <laughs> ลองเบิ่งได้เลยครับเด้อโอ้เขาทาอยู่ครับผม เมนูกับข้าวครับแต่ว่ากับแกล้มน่าจะ <laughs> น่าจะผัดเผ็ดน่าจะคือว่ากับ เมนูกับข้าวครับผมลาบหนูลองเบิ่งได้ครับแซ่บเพื่อน ครับพี่น้องผมจังใดขอตัวจัดการให้ ลาบหนูจานนี้ให้เบิดกันครับมาคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้า